ค่ะ สวัสดีค่ะ ในนามของคณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารนะคะ ดิฉันคณบดีคณะบริหารธุรกิจนะคะ ก็รู้สึกดีใจนะคะที่คณะของเราโดยเฉพาะทางท่านอาจารย์ในคณะซึ่งเป็นดรพนิดาเนี่ยนะคะได้รับทุนนะคะจากของวชนะคะในครั้งนี้ในเรื่องของโครงการนะคะที่เราจะสร้างสรรค์นะคะนวัตกรรมนะคะเพื่อผู้สูงอายุเนี่ยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ สร้างสรรค์อย่างที่กราบเรียนไปว่าในโครงการลักษณะอย่างนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยชื่อโครงการคือทอผู้เฒ่าแต่ว่าเมื่อกี้เราก็ยังคุยกันว่า เราอาจจะมุ่งเน้นไปที่เด็กๆด้วยนะคะถ้าเราดูหนัง สั้นเมื่อสักครู่นี้ จะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยก็เราก็จะนะคะหล่อหล่อหล่อเลี้ยงหล่อหลอมเขาเนี่ยว่าเขาอาจจะต้องดูแลผู้สูงอายุนะคะในอนาคตไม่ปล่อยให้เปล่าเปลี่ยวเดียวดายนะคะแล้วก็ก็ดูแลกันไปเพราะในสังคมเราเนี่ยโชคดีคือเรามีวัฒนธรรมไทยนะคะที่เป็นสังคมที่ เด็กต้องดูแลผู้ใหญ่ด้วย seniority ต่างๆนะคะซึ่งในโครงการนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอบคุณนะคะเจ้าของทุนนะคะโครงการวิจัยขอบคุณนะคะ ทาง ผู้เจ้าของโครงการวิจัยนะคะและที่สำคัญโปรดิวเซอร์หล่อเราเลยเนี่ยนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะในทีมงานด้วยทุกๆอย่างเลยที่ทำให้สำเร็จแล้วก็ลุล่วงมาได้ถึงในปัจจุบันนี้ค่ะวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ